ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การสร้างรายได้มีหลากหลายช่องทางมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีพัฒนาเร็วโลกออนไลน์เปิดกว้าง และคนหันมาให้ความสำคัญกับอาชีพอิสระมากขึ้น นี่คือ สิบ วิธีสร้างรายได้ที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ขายของออนไลน์ เปิดร้านในแพลตฟอร์มยอดนิยมเช่น Shopee Lazada TikTok Shop สินค้ามาแรง สินค้าเพื่อสุขภาพ สินค้าแฮนด์เมด สินค้าแฟชั่นแบบเฉพาะกลุ่ม สอง ทำคอนเทนต์ออนไลน์ YouTube TikTok Facebook สร้างตัวตนเป็นครีเอเตอร์แล้วหารายได้จากค่าโฆษณา การสปอนเซอร์ ขายของเอง เนื้อหายอดฮิต รีวิว ไลฟ์สไตล์ ให้ความรู้ เล่าเรื่องลึกลับ สาม รับจ้างเขียน ออกแบบ ตัดต่อ แปลภาษา ฟรีแลนซ์ ใช้แพลตฟอร์มอย่าง Facework Fiverr Upwork ใครมี skill เฉพาะทางจะเปลี่ยนเวลาเป็นเงินได้ง่าย สี่ สร้างคอร์สออนไลน์ ขายความรู้ ถ้าคุณเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง เช่นการเงิน ภาษา กราฟิก การพูด สร้างคอร์สสอนแล้วขายบน Teachable Skilllane หรือ YouTube สมาชิก ห้า ปล่อยเช่าทรัพย์สิน บ้านห้องว่างที่ดินรถเครื่องมือช่างหรือกล้องถ่ายรูป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเริ่มมองหาวิธี ใช้ของโดยไม่ซื้อ มากขึ้น หก ลงทุนในหุ้น คริปโต กองทุน ใช้เงินต่อเงินต้องศึกษาให้ดีมีวินัยในการลงทุน หรือเลือกใช้ Robot Advisor ที่ช่วยบริหารพอร์ตให้แบบอัตโนมัติ เจ็ด รับจ้างขับรถ ส่งของ Delivery สมัครกับแอปอย่าง Grab Line Man Lalamove Shopee Food อาชีพนี้ยังคงเป็นที่ต้องการในเมืองใหญ่ แปด ทำ Affiliate Marketing ขายของโดยไม่ต้องมีของเอง แชร์ลิงก์สินค้าของคนอื่นแล้วรับค่าคอมมิชชั่น ใช้ TikTok Facebook Instagram หรือเว็บไซต์ส่วนตัว เก้า ทำ เอ็น เอฟ ที ขายงานดิจิทัล สำหรับสายศิลป์เช่นวาดภาพ ทำเพลง ทำแอนิเมชัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีตลาดเฉพาะกลุ่มสำหรับ เอ็น เอฟ ที และ Digital Art สิบ เปิดธุรกิจเล็กๆตามความถนัด คาเฟ่ ร้านเสริมสวย ฟิตเนส หรือบริการเฉพาะทางเช่นดูดวงจัดบ้านจัดสวน เน้น ความเฉพาะตัว และประสบการณ์ เป็นจุดขาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การแข่งขันสูง การพัฒนาสูง ต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น คนมากขึ้น การแข่งขันสูงขึ้น ถ้าหากเราไม่พัฒนาให้ดีขึ้น เราจะล้าหลังยุคสมัย เพราะทางเลือกเพิ่มมากขึ้น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และส่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ